ครับตอนนี้เราอยู่ ด้านในของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็นะครับถ้าคุณพาลูกมาเรียนที่นี่นะครับ ก็ จะ ความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับ ด้านหน้าเลย ด้านหน้าก็จะมีรปภนะครับ ทุกจุดจะมีรปภทุกจุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลานจอดรถลานจอดรถเนี่ยจะมีให้ ครับลานจอดรถจะมีให้ทุกจุดเลยนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็จะมีที่ล็อกล้อให้ด้วยนะครับ อันนี้คือความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็คือว่า เวลาเราเอามอเตอร์ไซค์มาก็สามารถจอดแล้วก็ล็อกล้อได้ตลอดเวลานะครับ มีท่ารถตู้ด้วยนะครับท่ารถตู้ที่สามารถไปได้ หลาย ๆ จังหวัดเลยนะครับ ถ้าเราเอาลูกมาเรียนที่นี่นะครับ ส่วนด้านในก็ มี พิซซ่าสเต็กด้วยนะครับก็มีสเต็กมีร้านค้ามากมายนะครับ ที่นะครับไม่ต้องห่วงว่าลูกเราจะอดนะครับ แล้วก็จะมีสวนหย่อมนะครับ ทุกที่เลยนะครับสวนหย่อมในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จะมีสวนหย่อมนะครับ ทุกที่เลยนะครับ